ไปคุณลูก ขึ้นรถกัน นี่อะไรเนี่ย นี่อะไร เอาป่ะ โรลเลอร์โรลเลอร์ โรลเลอร์ gummy มีอะไรอีกอันนั้นอะไร อันนั้นอะไร พามาช้อปปิ้งครับผม เด็กเขาเก็บกดอยู่บ้าน เอาป่ะ อะไรอีกอะไรอีก นี่ gummy ไม่ไม่เยอะเลยนะลูกนะ นี่ gummy เสือเสือ เสือ gummy เหมือนกันลูก นี่ก็เจออะไร gummy ไดโนเสาร์ gummy ไดโนเสาร์ โอ้โห นี่ gummy โดเรมอน ใช่ป่ะ
หยิบสองอัน
นี่
ดูในมือดิ
โอ้โห โอ้โห มีนี่ด้วยนะนี่ gummy อะไรเนี่ย gummy รสสตรอเบอรี่ โอ้โห อะไรนี่ อันนี้อ่ะนี่ดูดิมันมีหลายสีเลยมีสีเขียวสีม่วง เอาหมดเลยเหรอ ไอเนี่ย อันนี้เหมือนเยลลี่ เหมือนเยลลี่ปลาหรือเปล่า นี่ อันนี้เอาป่ะ โอ้โหมันแบบมันทิ้งลงตะกร้าอย่างเดียวแบบไม่เลือกเลย แล้วตรงเนี้ย ดูพี่เขา เฮ้ยทั้งหมดเลยเหรอ
ถามไป
เฮ้ยทั้งหมดนี้เลยเหรอ ฮะ พอยัง
แวะแวะ
มีแล้วนี่ไงนี่มีแล้วมีแล้วพี่มีแล้ว พูดมั่วเลย
อันนี้ด้วย อันนี้ต้าไม่ อ๋อใช่ต้าชอบต้าชอบอันนี้
โอเค หมดแล้วนะซื้อทุกอย่างแล้วนะเอาอะไรอีกเปล่า
ไม่เอา
ไอเนี้ยไอที่เราไว้กินมูฟี่ไทม์อ่ะ ขนมกรอบๆเอาเปล่าขนมกรอบๆเอาไปดูตรงนู้นลูกตรงนู้น ไอปิ้งอยู่ นี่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 เบบีเบบีตรงนี้ ใช่ป่ะ มีอะไรไหม
นี่คืออะไร
อันนี้อ่ะลูกพรุน มีอะไรไหมที่ Tyga อันนี้ลูกยังกินไม่หมดเลยที่บ้านน่ะอันนี้ไงเลยรสสมุนไม่ได้กินตั้งนานมากแล้ว มา
อันนี้ด้วย
เอานี้ด้วยอ่ะเอา
ที่บ้านยังเหลือเต็มเลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อกินเอง อะไรอีกไหม อันนี้ป่ะอันนี้กินได้ไหมกิน
อันนี้กินได้ค่ะ
เอาป่ะ เอาป่ะ อะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว ไม่มีอะไรละ
ไม่มีอะไรละซื้อไอติมไหม
โยเกิร์ตด้วยนะคะ
อ๋อโยเกิร์ตโยเกิร์ตอยู่ที่ไหนครับ
โยเกิร์ต
โอ้โห มาบ๊ายบาย เอฟ ซี ก่อน
บ๊ายบาย โยเกิร์ต
โยเกิร์ตอยู่ไหนลูก
เดี๋ยวกิ่มดูก่อน
น่าจะตรงตู้เย็นนะ
ใช่ค่ะน่าจะตรงตู้เย็น
ไปตู้เย็นไปเอาโยเกิร์ตมา Tyga ไปลูกมา
ตู้เย็นอยู่ไหนอ่ะ
โยเกิร์ตอยู่ทางด้านไหนล่ะครับ
ตรงไปนิดนึงนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตรงไปเลยครับผมตรงไปนิดนึงอยู่ซ้ายมือครับ ซ้ายมืออยู่ไหน Tyga ซ้ายมือ นี่ปะ
ใช่เดี๋ยวกิ่มดูก่อน นี่ไง
เจอปะ
แต่ว่ามันไม่ได้รสมันเป็นรสอันเนี้ยค่ะ
นี่ไง เอาไหมมันรสอะไร
ก้าเจอแล้วเนี่ยเป็นรสกล้วยกับสตรอเบอรี่
เนี่ยใครกล้ากินปะ
Tyga เคยกินแต่สตรอเบอรี่ยังไม่เคยกินกล้วยสตรอเบอรี่เหลืออัน
โอ้ย
เราต้องถามเขาไหมคะว่ามีเป็น
มีมีอยู่ข้างใน นี่มี เรามาโฆษณาเขาไว้มัน
หรือว่าลองเอารสใหม่ไปให้ชิมได้ไหม
รสใหม่ไปลองอันหนึ่งกัน อืมป้าซื้อสีแดงให้ลูกแล้ว ป้าไปถามเขาให้น่าจะหมดแหละหรือว่าหมดแค่นี้นะ ครบแล้วเหรอ
ค่ะ